ครับ แล้วก็มาขอบอยู่นี่
จะลืมเด้อ07ประจันมันว่า
ครับ
เมียมันน่ะ
อืม
เมียคนบัดแจ้งดิ
อย่าลืม07 ได้เพิ่นบอก
ว่าจะได้กับพ่อ ผู้ใดก็ถือ
อันลูกไผ่กับลูกชาย ไปไหน
ค่ะ
คือเคย
อืม
ไปรถ ไหมเลยว่า
เลยมานั่นให้ปูอยู่นี่บ่มาขอบปูบ่
พอ คำว่าบอกจะได้ไหน
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวส่วน
ค่ะพ่อ
เขาก็กินแล้วก็ ตัว
เพิ่นออกรถไม่ป้ายแดง เลขท้ายแสดงว่า07ป่ะครับ
เรียกไก่มันตัวไม่มันบอก คือเราก็07เก้าประจัด
ค่ะ
อ๋อ
70ว่าจัด เลขท้ายมัน639 637
ค่ะ
ตัว เริ่มไปพดกูดัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่ดอนปู่ตาบ้านโป่งเชือกนะครับ มื้อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2566นะครับเด้อ ว่าเลขแนวทางที่ดอนปู่ตาบ้านโป่งเชือกเพิ่นจะได้เลขตัวใด ก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภ ที่ดอนปูตาบ้านโป่งเชือกนำกันเนาะครับเนาะ
คือว่าแต่งขันหาให้เรียบร้อยทั้งน้ำทั้งหยังเดี๋ยวหนูยกไปซอย
ว่าจะขึ้นรถ ซื้อ
ค่ะพี่น้อง
07เจ้าเบิ่งเด้อว่าจัน
แต่งเรียบร้อยอีหยังก็พอ
ใส่คันให้ประจำครับ เขามีสอง
นั่งหันว่า
คัน
คนมาแจ้ง มาแจ้งทาง
ครับ
เขาถือเคลเขาได้ว่าหายได้ยาพอดี
อืม
เจ้าถือกว่าครับ
เขาตัวถือเคล
ครับ
ออกรถมาเยี่ยมมองเงินสิ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วล่ะ07ตัวจัน
ครับ
อืม
เพิ่นก็บอกตัวเดียวบอกครับ
ก็ตัวเดียว
โอ
ก็ต้องรถพอดี
้คนไหนตัวเดียวเลย
นี่6
ถูกได้บัดนี้
3 7
ว่าจะเอาสุกให้จักโตแล้วหัวนี่ ให้ FC จะแต่งถึงได้เป็นหยังให้แต่ พี่น้องบ้านโปงเสือกถึง <laughs> ฮะ
ถือกัก
เอายังเฮาเพิ่นถือ
7007เขาว่าขาย
ที่พ่อคันเฮาถือสามตัวเฮาจะยังมาให้เพิ่น แต่อีพ่อเป็นผู้ว่า
หัวหมู กับจามกับเรา
โอ้ยเพิ่นบ่เบื่อแล้วบ่หัวหมูคันเฮาถือสามตัวเฮาเปลี่ยนอย่างอื่น หัวหมูมันกินโลแล้วเด้ ผู้ว่า ฮะเพิ่นมักหัวหมูบ่พ่อ
ไก่ ต้มไก่ก็ได้
โอ้หัวหมูก็ได้ต้มไก่ก็ได้ ก็มองมันทายง่ายก็มองนี่ก็ได้ เดี๋ยว ระวังหอนเด้อพ่อ เออเด็กกัน พ่อจับสลากให้แม่ เอาสามตัวเด้อ สามตัวบนเด้อพ่อ <laughs> ถ้าพี่น้องให้พ่อจำสะเราสะก่อนเด้อพ่อ สะเรา พี่น้องคะให้คุณพ่อเพิ่น จับสลากให้
สี่
ไปพ่อหั
เลขสี่บ่ครับ
นเลขมานี่
สี่
สี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะโอเคค่ะเอาใหม่
เขาถือ ไม่ได้ไปเก่งเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ก็ซื้อลอตเตอรี่กูว่า
ค่ะ
ก็ครับ
ไปก่อนโป๊ไปสู่ศพนี่แหละ นี่สาม
อะไรโอ้ สามค่ะท่านผู้ชม สามค่ะ
คือลอตเตอรี่เขาไปขายลอตเตอรี่ หลายคนโอ้ถือที่
โอ้ถือขี้
ถือที่แล้ว
<laughs> ยังคือว่าถึงคิงเล็กมากกว่า หกได้นี่
โอ้กละ
มันเป็นเก่าได้หกเด้
โอ้
ค่ะ สรุปว่าได้436นะพ่อ ค่ะพี่น้อง
จอรถเขาจอด
ก็ท่อรถเขาบอก ก็ท่อรถเขาตัวใด
36 637
637ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะพอจำเพิ่น จุดธูปนะคะเดี๋ยวเราเบิ่งนะคะวันเลขธูปออกมาตัวไหน
จำได้เยอะพ่อจำได้ตัวใดลูกปิงปองเมื่อกี้
เลข436
436 436นะครับ เป็นลูกปิงปองนะครับเนาะ
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปค่ะพี่น้องสำหรับเลขปิงปองคุณพ่อคนยกสลากให้บ่แม่นจุดธูปเด้อพ่อแม่ได้ปูเพิ่นอาจจะมักปิงปองก็เป็นได้บ่รู้ว่าเพิ่นสิมัก เลขธูปหรือว่าเลขปิงปองเนาะพ่อเนาะ
ก็รอเลขธูปกันนะครับเด้อ
เขาเจออันนี้คือ อีตบตีเจอการโลดแยกกันนี่ล่ะ
จ้ะ
ปิงปองนี่ล่ะ
โอ้ บ่ค่ะ
งวดที่งวดว่างันต้องรวย ว่ามานี่ล่ะ มาเลี้ยง คือนี่ล่ะ หลานเพิ่นไปมาเลย
เพราะมันตากแดดขยับไปอีกไงพ่อ ขยับไปอีกมันแดด แดดซอง เป็นงั้นแหละ มันก็ซองคือเก่า
จะหาเราขยับขยังมันซองมาทุกหม่องเนาะ ซองมาพี่เราก็
<laughs> คนถือแค่ตัวพ่อ ลูกปิงปองนะ
คือว่าจะขอจับตัว
ครับ
เฮ้ยคือเลยสองตัว เขาปีบประจันเลย
พี่สนั่นได้บอกครับ
โอ้ เดี๋ยวที่บอกคือขับรถไปดิ
เอาลูกปิงปองเข้านี่ละก็จับไป436หรือ346ครับ436นะครับเนาะ
436
436
436ค่ะ เดี๋ยวเราเบิ่งเลขถูกค่ะท่านผู้ชม
หมด
ไปนะอย่าลืมนะ
ครับครับ นี่ก็เป็นดอนพุตาบ้านโป่งเชือกนะครับเด้อเพิ่นก็ตั้งอยู่ที่หน้า ตำบลบ้านโป่งเชือกตำบลนามะเขืออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผู้ใดอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภก็เดินทางมาได้เด้อครับเด้อ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่ตลอดนะครับเนาะ มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อเลขธูปจะได้ตัวใดประจำงวดวันที่17มกราคม2565นะครับ สำหรับเลข ปิงปองนะครับพอจำเพิ่นจับให้นะครับเพิ่นได้เลข436นะครับ436เดี๋ยวแอดมินจะตัวเลขไปถ่ายคลิปเด้อครับเด้อ
อีก แจ้งอยากไปเอาเรา
เอาไว้ทางไหนล่ะ เอาเด้อ อย่าลืมนะครับเด้อ เลขลูกปิงปองนะครับ436นะครับที่ดอนปูตาบ้านโป่งเชือกนะครับก็จำผลิตจับไหนะครับเนาะ พิจารณาไว้ด้วยครับเด้อ เรื่องเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีวัน ในวันที่17 มกราคมโอ้เขียนผิดแต่เขียน4เป็น0อันนี้เป็นเลข
436 36ข้างล่างเลยพ่อ
มากกว่า36 37 36
ครับ
โอ้
งามบ่พออ่ะ
ดี โอ้
อันคนที่ถืออัน งวดนี้นะมีไผนี่ก็พอ
ไม่ลวด
ไม่ได้ล้วน
ไม่ลวดมาเรียกเนี่ย กับหัวกับมัน
ก็คือจะเครือแล้วไม่ได้ล้วน
โอ้ยเจอประจำ
เอา บอก
เป็นเรื่องดวงดีเนาะครับเนาะ
อันนั้นคนที่เทถนนงวดที่แล้วถึงบ่ค่ะ
แล้วเขากล้า
บ่เห็นมันบ่
บ่ได้ถาม
อ๋อ
เห็ดเฟื่องเขากล้าเห็ดเฟื่อง
ค่ะ
เขาจะเกิดจุก เกิดอะไร
ค่ะ
ก็คือเขาเทถนนเนี่ย คือเคลียร์
อืม
แสนก็หักออกแสน 80,000
ค่ะพ่อ
คือรุ่น
ค่ะ
แสน 3
ค่ะ
ได้เต็มเป๊ะเลยครับ
เขาบอกจักบาทเลย
โอ้
ครับ
ค่ะพ่อ
สองงวดที่ติดเลยเนาะครับเนาะ
ว่า
แต่ว่างวดนี้เขาบ่ฮู้เนาะ
บ่รู้
ค่ะ บัดนี้ล่าสุดที่เขาถึกนี่คือผู้ใดก็พอ
ใจล้วน
ไอ้ล้วน งวดนี้เพิ่นได้เห็นเลขตัวใดบัดนี้งวดนี้
แล้วพอจะเด็กอาจจะเปียกยากยากทั้งงานศพ
พระเจ้าก็มาขอปูเฮานี่บ่
โอ้ย ก็พอดีไปไหนล่ะ
พระเจ้าจุดธูปบ่คือเลขตรง
ก็จะนี่ ชุดโถชุดโถกันกินเหล้าเมาโถกันดูสิไม่ยิ่ง
โอ้ ค่ะ
ตัวแรกเป็นเด็กหนึ่งนะครับเด้อ
ใจล้วนจะกินเก่ง
โอ้ยายหลดกินเก่งแห่งถือเลขดุ คือเว้าดี
เอามาเอามาเอามา
เอามาเอามาไว้ดิ แสดงว่าเป็นคนสปอร์ตใจบุญตัวนี้อันผู้ชื่อว่าหลวนว่าหลวนนี่ แม่นบ่พ่อ
เดี๋ยวไปเด็กเรียนงานดอก
แม่นบ่
พามาแดง
โอ้ ถ้าเห็นเล่าสัมผัสเล่าได้บ่นี่ฮะ
โอ้มัน จะเจอ มันถูกงานมันอยู่ในไหน
บ่บ่เป็นหยังมันยากเข้าบ่เข้าไปแต่ว่าฟังพอจำก็ได้ดอกพี่น้องคือหมายความว่าคือเขาเจ้าถือกี่นี้เนาะพ่อ
เธอ เขา
สองงวดติดนะครับเนาะ
ผู้จ้าน้ำ200
ค่ะพ่อ โอ้ บูชาน้ำปู
เปิดแล้วเงินก็ได้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
อัน เลขา เมาอยู่
ระหว่างรอเลขธูปเดี๋ยวแอดมินจะพาไปเบิ่ง ตัวเลขที่จอมปลวก
น้อย
ให้ไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
เนี่ย
จอมปลวกเงินแสน
เพิ่งจอมปลวกก็สั่นพ่อแล้วใช่ที่ไปจ้างแม่ ค่ะ ฟังที่หัวได้พ่อ สัมผัส
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานก็เดินทางมาขอตัวเลขโชคลาภนะครับ เพิ่นว่าได้เงินแสนเงินล้านก็สิอยู่จอมปลวกนี่เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวแป้งมา
เขียนให้ลูกหลานเห็นเลยเด้อครับเด้อ
เอาตัวแป้ง
แป้งรูปออกครับแป้งรูปหอมเนาะครับเนาะ
โอ้ย บ้านโคกเจริญ มาจากผู้เฒ่าผู้เบาผู้เฒ่าผู้โต
มาเบิดบ่ครับ
มาเบิด รถถอนกันหมด มาจังไดดีบ่
เพิ่นมาปลงบ่ครับ เพิ่นมาปลงขึ้นเพิ่นมาขอ
บ่ บ่บ่ บ่ขอ
อ๋อมาขอก่อน ถ้าอะไรโชคได้ลาภแล้วเพิ่นจะมาปลงที่หลังเนาะครับเนาะ
พ่อแม่ก็เป็นหยังดอก
บ่มีเพิ่นก็สิเขียนให้อยู่ดอก หาบ่ครับ หาอีดีบ่พ่อ
จังเลย
หลังจากที่เบิ่งตัวเลข
มันหาคือมันสามอ่ะนะ
นี่
จับสลากจับปิงปองให้แล้วพี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นมาส่องจอมปลวก
ผมว่ามันเห็นเป็นเลขสามเนี่ย
สาม
ครับ
สามตัว สาม
เห็นตัวใดล่ะ
สามหาบ่
35ครับอยู่นำกันน่ะ
นี่ สามหาเด่น
35
เฮ้
เห็นตัวใดพ่อ
สามหา
เห็น35ไม่ใช่ละสี่ดูให้ลูกเห็นเลย
นี่เด้ นี่
สาม
พ่อยืนเอาไม้ชี้เดี๋ยวหนูสิทายให้ FC เบิ่ง เอาไม้ชี้
นี่
โอ
หากักกักเลย้
มองเห็นค่ะ
หาคัก
หากักกักจน
โอ้ค่ะเห็นแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเด้อ
ใส่เด็กหาไปเด็กสามเหรอครับนะ นั่นละพอ
โอ้
สามเหรอ
ตัวได้ละพอ
เป็นเด็กยังอ่ะ
51
เรียกอย่างโน้นนี่หรอ
หนูคือว่าเลขหนึ่งพอ หนูว่าเลขหนึ่ง
เรียกซึ่งบอก
จักแล้วหนูว่าเห็นเลยเป็นเลขหนึ่งเด้พอเห็นเป็นเลขหยัง
พอทัดอยู่จัก
ค่ะแต่ว่าพอเห็นเลขห้ามันบ่
หากักกัก
35บ่
นี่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 เลขา
โอ
เลขากงงเลยนี่กาก็กันนี่
้ หากงมงว่าจัน
โอ้
สาธุเด้อจอมปลวกเงินล้านทั้งเงินแสนกันนี่
เขาถึก130,000
ว่าถือเป็นล้าน
130,000
เออ
เจ้ล้านสี่ก็ถืออยู่นี่แล้วเป็นล้านหกเหรอ เนาะ
เออ
ตอนนั้นจุดธูปได้สามตัวอยู่นี่ได้พี่น้อง
โอ้ เลขสามตัว เลขสามตัว นี่
สาม
35
ที่แรกเห็น35เจ๊ตังเห็นตัวเดียวคือเลขหนึ่งอยู่หัน ไหนอยู่หันละข้างๆเลขหาพอหันละพอจีเลขหาอยู่ใส่กับข้างๆกันนะ นะคะ351พี่น้อง
โอ
เอาไป้เลย351หนูว่า
ปัดคือ
เห็นลายมองเลยนะ
รถ
ฮะ
จะลืมนะ70.7รถใช่ไหม
โอ
อ๋อเพิ่นย้ำตัว้เลขมาครับ
ค่ะ
ลูกไฟได้
ค่ะ
เพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกพอจำเห็น35นะครับเกตตังเพิ่นเห็น351
351ก็เห็นแต่เลขหนึ่ง35ก็ห้องพ่อจำเลย
อ๋อก็เลยมาใส่กันพอดีเป็น351
พ่อคือแข็งแรงเหรอ
ย่างทรงแล้วเนาะอย่างนี้เนาะ
ก็ยางสมทิงหลี
<laughs> เห็นไหมครับเลขธูป
ใช่
47
ฮะ
ฮะ เลขยังอ่ะ
4โอ้ อย่าง
มันหนึ่งบ่ครับที่แรกนะ
หนึ่งจน ตัวเทิง
<laughs> ครับ
17 ตัวเทิง
บอก ค่ะ
อย่างอีก
ค่ะ
ตัวที่แตกใช่ไหม
ไปเบิ่งกันดูเบิ่งเลขโอ้ยบ่เห็นเด้อศูนย์บ่น่ะ
เดี๋ยวผมบังให้
คือบ่มีหยังศูนย์บ่มีหยังก็เป็นศูนย์
ศูนย์จะได้เห็นอยู่เด็กหนึ่ง
โอ้17มันตัวสุดท้ายยังบ่ได้พ่อ
โอ้ทั้งหมด
เดี๋ยวรอค่ะพี่น้อง
17 โอ้
โอ้เด็กสวยแท้เนี่ย โอ้เห็นจังไหนมันสีเนี่ยเห็น ตรงบังจังหน่อย
โอ้ยห้า ไม่ใช่617พ่อ517ถึง617นี่ อุ้ย517เลขข่อยฝันตัวนี้ ป๊าดหนูฝันเลขนี่เลยเด้อพ่อ ป๊า
517 สรุปอย่าง 517เนาะ
ด 517 แม่น ป๊าดพี่น้อง
โอ้ตัวมันบังแสงจังหน่อยครับเนี่ย
เดี๋ยวหันไหม หันผิว โอ้ปีชัดครับ
เขาโตกันปะ
เลขหามีเด้อพี่น้องวันที่เขาโตกันว่าซั่นเพราะว่า
เลขทูป5ก็ได้517กับพี่จารณาไว้เนาะครับเนาะ
เอามาเขียนอยู่อันนั้นน่ะนะอยู่คุณไหม
จอมปลวกบ่ครับจอมปลวกมัน35นะครับ
เขียนนะ
แม่นอยู่บ่พ่อพอเห็น35บ่จอมปลวก
53 35
ครับ
53พอเห็น3หาเจ๊ตังเติมเลขหนึ่งใส่ทางหลัง เจ้าของเห็นเป็นตัวไหนล่ะคุณท่าน
35
เจ้าเห็นเป็นตัวไหน
35
เจ้าเห็น35
ที่จอมปลวกเนี่ย
ก็จำก็เห็น35
คือกัน
แต่ว่างวดก่อนๆผุนเท่าก็เห็น35เลยเนาะพอ
เห็นกันพอ
ถ้าสองงวดเลยได้ 35เขาเห็น
จอมปลวกนี่ 35
นะคะ
เลขห้าน้อย
ฮะอ๋อขันมาให้พ่อเลขแง่ห้าน้อยไปก่อนสิบ่พ่อ
เลข
ซื้อห้าน้อยไปก่อนนะคะพอจำมา แต่ว่าก็อย่าลืมเลขหวยรัฐบาลไทยนะคะ
อ่ะ เป็นตัวเลข ปูดอนปูตาเขาเด้อครับเด้อ
เอาพี่น้อง
ประจำงวดวันที่17 มกราคม 2566
นี่นะคะพี่น้องคะตัวเลขดอนปูตานะคะเลขปิงปอง